นะครับ สวัสดีครับ พบกับเต้โคเปตเมจิกนะฮะ สำหรับกลชุดนี้ครับ เป็น กล ถอดไพ่นะฮะ หรือว่า เออ มันยังไม่มีชื่อฮะ <laughs> จะเรียกยังไงดี ก็คือถ้า ใครเล่นเป็นนะฮะ ก็ช่วยตั้งชื่อด้วยละกันนะฮะ สำหรับกลชุดนี้ ครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ นะฮะ ผมมีไพ่อยู่ นะฮะ แล้วก็มี เอโพแดงอยู่ นะฮะ นี่เอโพแดง นะครับ ครับสำหรับไพ่ สำหรับนี้นะฮะ ก็จะมี ประมาณนี้ฮะ นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะ จะไม่มี เอ โพแดงนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมจะถอด เอ โพแดงออกมา ให้อยู่ในกองนี้ นะครับ ดูนะ เดี๋ยวผมจะหนีบนี่ไว้ก่อน ปึ๊บ หนีบไปเลย ผมจะไม่ยุ่งกับมันนะฮะ โอเคไหมฮะ ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะสะบัดไป ฝั่งนี้นะฮะ นับหนึ่ง นับสอง ครับ ไปแล้วครับ ไม่มีแล้วฮะ โอเค เรามาดูกันนะฮะ นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใบนั้นมาจริงๆหรือไม่นะฮะ ครับ แท้ๆครับนะฮะ เป็น เอ โพแดงนะฮะ ครับสำหรับ น้องๆคนไหนนะครับที่สนใจกลชุดนี้นะครับ ก็ เล่นไม่ยากครับ นะฮะ มีอุปกรณ์ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้นะฮะ เป็นลูกเล่นที่เอ่อคิดขึ้นมานะฮะ ไม่รู้มีซ้ำหรือยังนะฮะ แต่ก็เอ่อ ก็น่าสนุกดีนะฮะ สำหรับคนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อผมผ่านทาง Facebook นะฮะ เต้โคเบตได้นะฮะ ตลอดเลยมา คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะฮะสำหรับวิดีโอชุดนี้นะฮะ แล้วก็สามารถติดต่อ เออติดตามชมวิดีโอ ชุดต่อไปได้นะฮะ เร็วๆนี้นะฮะสำหรับคนชุดต่อไปก็น่าจะตื่นเต้นมากกว่านี้หน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวมีอะไรครับ เดี๋ยวจะมาบอกกล่าวให้เล่าให้ฟังกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ